ออกรถ Yamaha Fazzio วันนี้กับเตชามพร รับฟรีหมวกกันน็อกตรงรุ่น ไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรงแคปซูล ทันสมัย สว่างตาแตก เออ แปลกดีนะ ช่องต่อชาร์จมือถือ พร้อมฝาปิด ใส่ของได้ด้วยนะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ ที่เก็บของใต้เบาะขนาด สิบเจ็ดจุดแปด ลิตร ใหญ่เกิน ตะขอแขวนของสองจุด แล้วไงอ่ะ อ๋อ เพิ่มความสะดวก เรือนไมล์ดิจิตอล สไตล์ป้าข้างบ้าน จบครบทุกฟังก์ชัน อยากรู้อะไร ดูในนี้
Okay.
smart key กุญแจรีโมท ฟังก์ชันครบครัน สตาร์ทรถ ดับเครื่อง เปิดใต้เบาะ ปลดล็อกคอ เฉียบ ระบบเบรก ยู บี เอสกระจายแรงเบรกอัตโนมัติ
Okay.
ปลอดภัย Very good มาเป็นเจ้าของรถ Yamaha Fazzio ทุกสีได้แล้ววันนี้ ที่เตชามพรเซลล์แอนด์เซอร์วิสทุกสาขา